โรงเรียนปาปากวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีบุคลากรจำนวน หกสิบสอง คน นักเรียนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์ธินกร ภาคนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนปาปากวิทยา นายภูวกร วรางศิลป์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายเกรียงไกรนามทองใบ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงบประมาณ นายกิติภพสารโภคา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนปาปากวิทยา มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยดำเนินการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลจากสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันทบทวนผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยใช้หลักการ สวอต วิเคราะห์มาตรฐานโรงเรียน มาตรฐานสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการ และนโยบายปฏิรูปการศึกษา โดยมีนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รับทราบในการพัฒนา และมีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน โรงเรียนปาปากวิทยา มีรูปแบบการบริหาร ด้วยระบบบริหาร วงจรเดมมิ่ง พี ดี ซี เอ และใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้กรอบแนวคิด ปาปากโมเดล ร่วมกับ พี พี ดับเบิลยู ฮิวเน็ต ทู ไฟว์ คิว โมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนมีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดให้มีการประเมินมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยผู้ทรงคุณวุฒิ อย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง จัดทำผลการรายงานผลการประเมิน ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และผู้เกี่ยวข้อง ได้ทราบถึงข้อเสนอแนะ และแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งการพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะเฉพาะตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือมีความเป็นเลิศทางวิชาการ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลโลก ด้วยทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสานความร่วมมือ ภาคีเครือข่าย บริหารจัดการด้วยเทคโนโลยี และระบบคุณภาพมุ่งสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาทุกด้านของสถานศึกษา และโรงเรียนปลาปากวิทยา มีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ในระดับยอดเยี่ยม อย่างต่อเนื่องทั้งสามมาตรฐาน ตลอด สาม ปีการศึกษา และผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนปลาปากวิทยาเป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านการจัดการเรียนรู้ บูรณาการภาษาอังกฤษโดยครูไทย โดยเป็นศูนย์การจัดการเรียนรู้ อี ไอ เอส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และมีรางวัลเชิงประจักษ์ อาทิ หนึ่ง นายธินกรภาคนาม ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด สอง นางมิลันตีเหล่าเกิด ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านบริหารการจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัล Leading Innovation Award ตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมแข่งขันงานสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาติ สองพันยี่สิบสอง ไอ อี วาย ไอ World Contest โครงงานเครื่องอุปกรณ์ยืดขา โรคสองขายาวไม่เท่ากัน ในท่านั่งแบบหย่อนขา ณ ประเทศไต้หวัน จากผลสำเร็จที่ผ่านมาเกิดจากผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาเป็นอย่างดี รวมถึงมีความรู้ ความเข้าใจในโครงสร้างของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสามารถร่วมมือกับครูในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ศักยภาพของผู้เรียน และเป้าหมายของชาติ โรงเรียนปลาปากวิทยาจึงมีหลักสูตรหลากหลาย ได้แก่แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส แผนการเรียนจีนอังกฤษ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป ห้องเรียนยอดเพชร และห้องเรียนผีเสื้อ การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น หนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ แผนการเรียนปัญญาภิวัฒน์ แผนการเรียนกีฬา แผนการเรียนเน้นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสนับสนุนให้ครูนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี โรงเรียนบริหารตามมาตรฐานการศึกษาแบบมีส่วนร่วม และได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ร่วมจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และจุดเน้นของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนปลาปากวิทยาจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเป้าหมายที่กำหนด เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน ที่ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนตามบริบทชุมชน